สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องที่มีแต่ความอร่อยค่ะ จะทำกับข้าวง่ายๆ จะทำกับข้าวบ้านๆ แล้ววันนี้มาในเมนูแจ๋วมะกอกค่ะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆ และประทานกับข้าวเหนียวเข้ากัน work สุดๆเลย แล้ววันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ยากหรือง่าย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูวัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือผักชีค่ะ วันนี้ใช้อยู่ที่หนึ่งกรัมซื้อมาจากตลาดกรัมนี้สิบบาทค่ะ ผักชีมีดอกด้วย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ผักชีเป็นแบบทั่วไปก็ได้ค่ะ เด็ดเสร็จแล้วก็จะได้หนึ่งถ้วยประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วด้วย มาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ ก็จะใช้เป็นมะเขือเทศ วันนี้ใช้เป็นมะเขือเทศลูกเล็ก มาดูวัตถุดิบต่อไปใช้เป็นพริกป่น นะ แล้วก็ใช้เป็นมะกอก ใช้เป็นหอมแดง และใช้เป็นกระเทียม มะกอกใช้สองลูก กระเทียมใช้กระเทียมอยู่ที่ห้ากลีบกระเทียมจีน ส่วนหอมแดงใช้อยู่ที่สี่หัวค่ะ ต่อไปค่ะเราจะเอากระเทียมกับหอมแดงมาคั่วให้สุกค่ะ ส่วนความเผ็ดนะเพื่อนๆก็ปรับเอานะคะ ใครชอบเผ็ดมากใส่มาก ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยๆค่ะ ต่อไปค่ะ ให้ใส่มะเขือลงไปคั่วด้วยเลย ก็จะได้สุกทั้งกระเทียมหอมแดงแล้วก็มะเขือค่ะ กลัวจะสุกยากนิดนึง แอดมินก็จะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เขาจะได้สุกได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะมะเขือเทศค่ะ จากนั้นก็คั่วต่อได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าทั้งสามอย่างจะสุกค่ะ พอทั้งสามอย่างสุกเรียบร้อยแล้วก็ให้เตรียมครกค่ะ จากนั้นใส่ผักชีลงไป จะตำผักชีก่อนเลยค่ะ ใครไม่ชอบผักชีก็ไม่ต้องใส่ผักชีเลยก็ได้นะคะ ขั้นตอนของผักชีก็ตัดออกได้เลย เสร็จแล้วค่ะ แอดมินก็จะใส่ทั้งสามอย่างลงไป จากนั้นก็ตำต่อค่ะ เกือบลืมพริกป่นค่ะ ใส่พริกป่นลงไป วันนี้ใส่อยู่ที่สองช้อนโต๊ะนะ ใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็เพิ่มไปอีกได้เลย จากนั้นก็ตำต่อได้เลยค่ะ บางคนก็จะไม่ใช้เป็นพริกป่นนะคะ บางคนก็จะเอาพริกลงไปคั่วเองก็ได้ จะใช้พริกแห้ง จะใช้พริกสดได้หมดเลย ความละเอียดแอดมินจะเอาประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ มะกอก ใส่มะกอกลงไป วันนี้ก็ใช้ทั้งหมดอยู่ที่สองลูกเลยค่ะ บางคนก็อาจจะใช้ลูกเดียว แต่สองลูกนี่ความเปรี้ยวของมะกอกกำลังดีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใส่มะกอกแค่ลูกเดียว ก็สามารถที่จะเอาความเปรี้ยวของมะขามเปียกก็ได้ หรือว่ามะนาวช่วยด้วยก็ได้นะคะ และในส่วนของความเค็มวันนี้จะใช้เป็นน้ำปลาร้าค่ะ แอดมินก็จะใส่ผงชูรสลงไปหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาร้าเลย จากนั้นก็ตำต่อได้เลยค่ะ ตำให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ปรุงไปชิมไปนะคะ เอารสชาติความแซ่บๆความจัดจ้านของแจ่วที่เราชอบได้เลยค่ะ แอดมินก็ปรุงไปชิมไปเอารสชาติอย่างที่แอดมินชอบแล้วนะคะ ทีนี้แจ๋วมะกอกหรือว่าน้ำพริกมะกอกก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ